เส้นทางด้วย เพื่อที่จะศึกษาแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม เพื่อที่จะศึกษา อ่า แหล่งข้อมูลต่างๆ ประกอบในการเขียนผลงานทางวิชาการ นะคะ แล้วก็เพื่อประกอบ อ่า การเขียนหนังสือหรือตำรับตำรา ซึ่งเราจะได้ประโยชน์มากมายหลากหลายเหลือเกินนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ การมาในครั้งนี้นะคะ ในยามเช้าๆเนี่ยก็จิบกาแฟดื่มธัญญาหารนะคะ หรืออาจจะดื่ม อ่า เขาเรียกว่าชาแบบอินเดียนะคะ ก็ได้นะคะ ก็จะมี อ่า เซอร์วิสนะคะ มากมายหลากหลายเหลือเกิน แต่เมื่อเรามาเนี่ยความรู้สึกมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปแบบไหน มันเปลี่ยนไปในลักษณะว่าเมื่อเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ย เป็นวัดที่เรากำลังสร้างขึ้นเนี่ย เราก็คือสร้างเนาะ เราก็จะระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธรูปเก่าแก่โบรมโบราณโน่นนี่นั่น เออ สร้างมาตั้งแต่ สองร้อย ปี สามร้อย ปี สี่ร้อย ปี เวลาเราเห็นพระพุทธรูปโบราณเนี่ย เราจะรู้สึกว่า เราจะรู้สึกว่าเชื่อและศักดิ์สิทธิ์ เชื่อและศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่พอเวลาเรามาในสถานที่ที่กำเนิดของพระพุทธเจ้าเนี่ย เรากลับให้ความสำคัญอีกมิติหนึ่งว่า กว่าที่จะไปเป็นพระพุทธรูปแล้วก็อยู่รอดมาเป็น สองร้อย สามร้อย ปี ห้าร้อย ปี พัน ปีเนี่ย จุดกำเนิดนะคะของคนคนนี้ของพระสาวกเนี่ย มาจากที่ตรงนี้ กำเนิดจากตรงนี้ เขานั่ง ท่านนั่งตรงนี้แล้วท่านบรรลุ ท่านเดินจงกรมตรงนี้ ท่านเสวยวิมุตติสุข ท่านเห็นธรรม ท่านเห็นสัจจะ ท่านเข้าถึง ท่านเข้าใจปัญญาอันเลิศ ในระดับของ ปัญญาชน ระดับสูงสุดและละเอียดที่สุดเลยเนี่ย เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว เราก็จะรู้สึกว่าเราจะให้ความสำคัญกับ กับ อีกอย่างหนึ่ง มันจะ change นะคะ มันจะเปลี่ยนขึ้นมาทันทีเลยนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกที่ เงียบ ภายในที่ yasothara ก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ว่าความรู้สึกนั้นมันคืออะไร แต่มันเป็นความรู้สึกที่เงียบและสงบ และเย็นมาก พูดออกมาตอนนี้แล้วจะร้องไห้นะ มันเงียบมากข้างในมันจะเงียบ